เพจดังเล่นของสูง เริ่มระรานผู้การแจ้และผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์งานนี้ ชาวเน็ตเดือดเตรียมรับชะตากรรม ด่วนล่าสุดบอกเลยว่างานนี้เตรียมตัวไว้ได้เลยหลังจากเพจดังเพจหนึ่งที่ชื่อว่า ยายอัญชัน เข้าขั้นใช้คำว่าซวยได้เต็มปากแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าล่าสุดเพจยายอัญชันออกมาโพสต์ว่า จับคนที่มาด่าเจ้าให้ได้ก่อน ค่อยมาจับกูตระกูลไอ้ตุ่งติ่งมันเป็นไผ กูอยากหัว บอกได้เลยตามตรงว่าหาเรื่องเข้าตัวรัวๆ กันเลยทีเดียวสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บอกได้ว่างานนี้หมิ่นของสูงแบบแน่นๆ แต่แอดมินของบอกไว้ก่อนตรงนี้เลยว่าอย่าไปหาทำตาม อย่าไปหาทำแบบนี้เด็ดขาดเป็นสิ่งที่ไม่ควรไปแตะต้อง ถึงจะไม่ชอบแค่ไหนก็อย่าไปหาพูดหาบอกคนโน้นคนนี้หรือ ไปหาโพสต์สุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดไม่งั้นจะซวยกันโดยไม่รู้ตัว เหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นเพราะก่อนหน้านี้ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาโพสต์ผ่านเพจส่วนตัวของตัวเองเกี่ยวกับความรู้สึกดีใจที่ได้เชิญตนไปออกรายการทีวีดังอันดับต้นๆของประเทศไทย ร้องข้ามกำแพง แต่ทีนี้อยู่ดีๆไม่ว่าดี ยายอัญชันยายตัวแสบที่เรารู้จักกันดันไปโพสต์บอกโน่นนี้นั้น ทำเอาชาวเน็ตถึงกับตกใจกันไปตามๆกันเนื้อหาของโพสต์มีประมาณนี้ บักขี้ตักมักคุยบักขี้กลาก คนเขาดูทูลกระหม่อมไม่ใช่เมือง สำคัญตัวเถียงสิว่าไม่จริง บอกได้เลยว่างานนี้หนาวหนาวร้อนร้อน กันเลยทีเดียวเนื่องจากผู้การแจ้ได้ออกมากล่าวว่า ใครทำผิดก็ต้องดำเนินไปตามกฎหมาย ถูกว่าไปตามถูกผิดว่าไปตามผิด เรามาดูฝั่งคอมเมนต์กันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกกล่าวว่า เอาจริงๆมันเริ่มเล่นของสูงแล้วพวกนี้ เอามันให้หนักเลยไม่ใช่เรื่องที่แต่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า บ่อหน้าเป็นผู้หญิงเวรกรรมของเธอจริงๆน่าจะไปเข้าวัด ทำบุญเข้าพรรษาน่าสงสารนะคนแบบนี้ อีกคอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ยามทำชั่วพูดชั่วไม่ยอมรับพอจะได้รับผลชั่วออกมา โวยวายว่าไม่มีความยุติธรรม เขาถึงบอกให้คิดดีๆก่อนทำอะไรลงไปบ่อได้เว้ากะไผเดอร์ แต่ค่อยคือฮักพยอบริษัทบ้านแห่งแท้ฮือ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดิ้นแทนคนอื่นเวลาลำบากสิเดียวดายเดออีอัมนี่ อีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปลาหมอตายเพราะปาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ดูเอาความสนุกสนานค่ะ อย่าไปก้าวก่ายเพลินค่ะ อีกเม้นหนึ่งบอกว่า ไปว่าพอเขาก่อนเนาะ พอเขาเอากฎหมายมาถึงกับศูนย์เลยตัวเนาะ คอมเมนต์ต่อไปกล่าวว่า ถ้าบอกเป็นเรื่องจริง ฟ้องหมิ่นประมาทเลยจ้าอย่าใจดีหลายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ คอมเมนต์สุดท้ายกล่าวว่า เห็นคำพูดแต่ละคำก็รู้เลยว่า ท้าทายกฎหมายมากมาย ท้ายนี้ผู้ชมทุกท่านมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกับ เรื่องนี้สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และ เป็นสื่อกลางที่บอกกล่าวความคิดเห็นของคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี และขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะคะ